ผู้ชมคะในส่วนของจังหวัดเชียงใหม่ก็มีสถานการณ์น้ำให้อัปเดตเหมือนกันค่ะเพราะว่าจังหวัดเชียงใหม่ค่ะน้ำปิงได้ล้นตลิ่งที่ตำบลบ้านเป้าอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะได้ท่วมบ้านเรือนประชาชนกว่า สามสิบห้า หลังคาเรือนค่ะ ในวันนี้ค่ะช่วงเวลาประมาณ สิบนาฬิกาน้ำปิงเริ่มเอ่อล้นตลิ่งในพื้นที่ตำบลบ้านเป้าค่ะจำนวนสองหมู่บ้านคือบ้านศพเลิมหมู่ที่สามและบ้านเป้าหมู่ที่สี่ซึ่งเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำริมแม่น้ำค่ะโดยที่บ้านเป้าได้เอ่อท่วมสวนลำไยสวนกล้วยของชาวบ้านบางแห่งค่ะลึกกว่าหนึ่งเมตรส่วนบ้านเรือนประชาชนที่อยู่บริเวณติดกับริมน้ำปิงกว่า ยี่สิบห้า หลังคาเรือนค่ะถูกน้ำท่วมทั้งนี้ค่ะฝ่ายปกครองตำบลบ้านเป้าและองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเป้าได้ประกาศเสียงตามสายแจ้งเตือนประชาชนล่วงหน้าให้ขนย้ายสัตว์เลี้ยงสิ่งของขึ้นที่สูงแล้วจึงไม่มีทรัพย์สินเสียหายถนนริมแม่น้ำที่จะผ่านไปบ้านเลอหมู่สามเกิดน้ำท่วมสูงประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตรกระแสน้ำไหลเชี่ยวรถไม่สามารถสัญจรได้และถนนสายหลักในหมู่บ้านค่ะถูกน้ำกัดเซาะทรุดตัวลงสัญจรได้เพียงหนึ่งช่องทางส่วนที่บ้านเลอหมู่ที่สามค่ะบ้านเรือนถูกน้ำท่วมสิบหลังคาเรือนด้วยกัน
นายนิกรเด่นสมสารวัตรกำนันตำบลบ้านเป้าอำเภอแม่แตงได้เล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังว่าจุดนี้น้ำท่วมทุกปีปีนี้ท่วมเป็นรอบที่สองแต่ละปีจะท่วม ห้าถึงหก ครั้งส่วนมากจะกระทบกับผลผลิตทางการเกษตรอย่างสวนกล้วยดูสีแล้วต้นใบมีสีเหลืองน่าจะเน่าตายทั้งหมดส่วนลำไยค่ะและถนนสายหลักซึ่งเข้ามาในหมู่บ้านก็ได้ทรุดตัวลงตั้งแต่ฝนรอบแรก สิบหกถึงสิบเจ็ด กรกฎาคมตอนนี้มีการกัดเซาะใต้ถนนปริมาณอ่ะขออภัยค่ะมีการกัดเซาะใต้ถนนนะคะประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย เซนติเมตรซึ่งสามารถสัญจรได้หนึ่งช่องทางก็ต้องให้ความระมัดระวังในการเดินทางและคาดว่าน้ำในวันนี้จะลดลงในช่วงเย็นค่ะหากฝนไม่ตกลงมาอีกติดตามรายละเอียดจากเสียงสัมภาษณ์กันค่ะ
ค่ะ แล้วเอ่อมีบ้านเรือนที่ได้รับความเสียหายกี่หลังคาเรือนคะ
ก็ส่วนมากมันมันก็ผมเขาประกาศเตือนเนาะมันก็ไม่มีความเสียหายอะไร
แต่ว่าประมาณกี่หลังคาเรือนคะที่มีระดับน้ำท่วมอยู่
ของ ของผมนี่หมู่สี่บ้านเป้านี่ประมาณ ยี่สิบห้าครัวเรือนครับผม
แต่ก็ได้ขนของขึ้นไป
ได้ขนของเรียบร้อยหมดเก็บเรียบร้อยครับ
แล้วเอ่อคาดว่าน้ำนี่จะอยู่หรือว่าจะเพิ่มขึ้นหรือไงคะ
คงคงจะลดแล้วครับตอนนี้นะเพราะเชียงดาวมันไม่มีแล้วครับผม
ถ้าฝนไม่ตก
ถ้าฝนไม่ตกก็ไม่ท่วมละถ้าฝนตกก็เยอะกว่านี้ครับผม
ส่วนที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ค่ะฝนที่ตกมาอย่างหนักเมื่อวานนี้ทำให้เกิดน้ำไหลท่วมถนนทางเบี่ยงสะพานข้ามน้ำทำให้เส้นทางปากทางสลวงหมู่เจ็ดเขตติดต่อระหว่างบ้านสลวงในและบ้านสลวงนอกไม่สามารถสัญจรได้และทำการเปิดใช้ในช่วงค่ำผู้ใช้ค่ะต้องระมัดระวังในการใช้ถนนแม้ว่าจะสามารถเปิดใช้ได้แล้วแต่ผิวถนนก็โดนกัดเซาะขรุขระค่ะ
นอกจากนี้ในตัวเมืองเชียงใหม่ทางเทศบาลนครเชียงใหม่ได้เร่งรื้อถอนสิ่งกีดขวางทางน้ำในลำน้ำคลองแม่ข่าตั้งแต่บริเวณสะพานข้ามลำคูไหว ถึงสะพานเวียงพิง เพื่อป้องกันน้ำฝนท่วมในชุมชนกาดก้อมนันทาราม และสีปิงเมืองค่ะ และยังอยู่